บัดนี้วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบแปด ที่ข้าพเจ้าภัสวรรณ ผู้ดัด ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่ สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่ เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอาทโขจตุนังสุทาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะ ยานูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปิ นามะภลวาปุริโสสัมมินชิตังวาพาหังปสาเรยปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกรรมกังสุ สารถีวะเนตานิคเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชา เตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตา โหนติภควันภักตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเต ภภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนัถสาธุกังมนสิกโรนถภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิ ยะถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคีริคัพพลังปหิตตกาสมาหิตา ปุถุสีหาวสปีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธา วิปัสสันนมาวิลา พินโยปัญจสติยตวาวเนกปิละวัฏเว ตโตอามันตยิสัทธาสาสเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานทัสสนัง อัปเปเกสตมัทธขุง สหัสสังอทัสสตริง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุง อัปเปเกนันตมัทธขุงทิสาสพาพุดาอาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสสเกสสเนระเต เทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยขาภุมมากปิละวัฏวา อิทิมันโตสุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสัมมิติงวนัง ชสหัสสาเหมวตายขานานัตวันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสัมมิติงวนัง สตาคีราติสหัสสายขานานัตวันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสัมมิติงวนัง อิเจเตโสลสสหัสสายขานานัตวันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสัมมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตวันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสัมมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโกเวปุลสะนิเวสนัง พิญโยนังสตสหัสสังยขานังปยิรูปาสติ กุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตสัพพะโวอินทมานามหัพพลา อิทธิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะพะหโวอินทมานามหัพพลา อิทธิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมานามหัพพลา อิทธิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมานามหัพพลา อิทธิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังคตลัตโถทักเคนะวิรุณหโก ปชิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัทธารมานาอัฏฐังสุวเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโทจะกินมุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาริ จิตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกา กัมพลสัตราอาคูปยาคาสหยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปคาสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนามัชปตตา จิตราสุปนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคะราชานามาสิ สุปนโตเขมกสิพุทโธ สันทาหิวาจาหิอุปวหยันตา นาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสา เวปัจจิติสุจิตติจะปหาราโทนมุจิสหะ สตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันนหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุง สมโยธานิพัทันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจาเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลิจะอาสมาจะทุเวยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกา วสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโท สเถเตส ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสาคูเทวาชลมัคคิสิขาริวะ อริทกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโน วรุณาสะธัมมาจะอจุตาจะอเนชกา สุรยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสสุตตมา คิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาถาคูหะโยเทวาเยจโลหิตวาสิโน ปารัคามหาปารัคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะโคทาตคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สธามตาหารคชามิสกาจะยสัสสิโน ธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติ ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัคคกาจะยสัสสิโน สัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาถาคูปรณิมิตา ทัสเสเตทัสหากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สเถเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวันนิโน นามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะปวุฒาชาติมัคขีลังโอคาตินานามาสวังทักเขโมคาตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจัปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจาโสปาคาสมิติงวนัง สหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาพิตินทติ อุปปันโนสุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทัสเสถาอิสราอาคูปเจกวัสวัตติโน เตสัจจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาระเสนาอภิกามิปัสสกันหสมันทิยัง เอถะคันหทะคันทะทะราเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเลถะมาโวมุจิทะโคจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตมาหัจจาสรังกัตตวานะเทระวัง ยถาปวุสโกเมโกธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุหาวติสังพุทโธอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคขิตวานจักขุมา ตโตอมันตยิสัทธาสัสเกสสเนเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง วิตราเคหิปักกามุงเนสังโลมันปิอัญชยุง สัพเพวิชิตสังคามาพยาตีกายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ